YouTube The Search เทรดทอง มาอ่านแนวโน้มราคาทองคำแท่งไทยประจำวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้าโมงห้าสิบ นาที ตอนนี้กราฟรายสัปดาห์บอกกับเราว่า แนวโน้มยังคง sideway อยู่ในกรอบ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สามหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ sideway อยู่ ห้าร้อย บาทครับ รายสัปดาห์บอกว่าแบบนี้ยังคงอยู่ในกรอบการ sideway นี้ครับ บีบตัวระหว่างเส้นแนวต้านด้านบนและเส้นแนวรับด้านล่างเลยนะครับ ราย day บอกว่าตอนนี้ราคากำลังทดสอบ Bollinger Band กลางที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอยู่นะครับ ยังไม่สามารถหลุดทะลุลงไปได้ แนวต้านราย day ก็อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ อยู่ในกรอบตรงนี้เลย สองร้อยห้าสิบ บาทครับสำหรับราย day ยังคง sideway อยู่ในกรอบที่แคบกว่ารายสัปดาห์นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราย week sideway อยู่ ห้าร้อย บาทนะครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกกับเราว่าณเวลานี้ราย สี่ ชั่วโมงชนแนวรับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ยังไม่สามารถหลุดทะลุลงไปต่อได้นะครับ เกิดเช้านี้เกิดการเด้งกลับขึ้นมาทำ high ไว้ที่ สามหมื่นกับห้าสิบ บาทครับ ยืนไม่ได้ครับ เกิดแรงขายขึ้นมาครับ สามหมื่นห้าสิบ บาท เกิดแรงขายขึ้นมาเป็นแท่งแดงยาวลงมา แต่แท่งแดงยาวนั้นก็ยังติดแนวรับอยู่ยังไม่สามารถหลุดแนวรับไปได้นะครับ แนวรับตอนนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่น อ่า สอง สามหมื่นทุ่นๆเลยครับ sideway อยู่ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับราย สี่ ชั่วโมงว่าแบบนั้นครับ ราย หนึ่ง ชั่วโมงบอกกับเราว่ามีแรงซื้อเมื่อเช้านี้ดันตัวขึ้นมาที่ สามหมื่นกับห้าสิบ บาท แต่ยังไม่สามารถยืนได้นะครับ ทำให้เกิดการย่อตัวลงย่อตัวลงมาตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ หลุด สามหมื่น มา ห้า บาทแล้ว และอย่างไรต่อครับ sideway อยู่ ห้าสิบ บาทครับ แคบมากครับสำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช้านี้ครับ sideway แคบมากครับ ห้าสิบ บาทไม่ไปไหนเลยครับ แนวรับจริงๆก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็น Bollinger Band ล่างนะครับ แนวต้านของราย หนึ่ง ชั่วโมงก็อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทครับ เป็น Bollinger Band กลางครับตรงนี้จึงเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญครับ บีบตัวอยู่ในราคา สองร้อย บาทครับ สามหมื่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถึง สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทครับ รายชั่วโมงว่าอย่างนั้น ส่วนราย สี่ ชั่วโมงบอกว่า sideway อยู่ในกรอบที่กว้างกว่านะครับ แล้วราย day ก็กว้างกว่าขึ้นไปดังนั้นแนวรับก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตรงนี้ถ้าไม่สามารถหลุดลงไปได้ก็มีโอกาสที่จะดันตัวทดสอบแนวต้านได้นะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาท แนวต้านที่สองอยู่ที่เส้นสีแดงครับ สามหมื่นสองร้อย บาท และแนวต้านที่สามเริ่มกดตัวลงมาอยู่ที่ สามหมื่น สองร้อยห้าสิบ ครับในวันนี้แนวโน้มเป็นเช่นนี้เลยครับ พิจารณาลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ จะซื้อจะขายหรือจะทำกำไรหรือจะทำอย่างไร ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองครับ พอร์ตการลงทุนเงินของท่าน ท่านต้องตัดสินใจเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงวิเคราะห์ไว้ตามนี้เลยครับ ขอให้ทุกท่านเทรดซื้อขายมีกำไร เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกท่านครับ ผมเฮียยุทธเพจ YouTube The Search เทรดทอง แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube กดติดตาม TikTok กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นะลงมาหาจุดต่ำสุดอีกรอบนะ อย่างว่าเทรนบางทีเราเราก็เห็นว่าเฮ้ยเทรนมันขึ้นลงมาราคาไม่ลงมาต่ำสุดนะแต่ slow มันลงก็มันจะจบเพราะมันพักตัวใช่ไหม
อ่าแล้วก็พิมพ์เลขลงไปในนี้ ทีนี้เราได้พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมพิมพ์เล็ก
<laughs>